สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผม watcharin diy ครับ ครับ วันนี้ก็จะมา สาธิต ปฏิบัติการตัดเศษกระเบื้องเพื่อที่จะเข้ามาประชิดกัน ตรงรางน้ำให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ครับเพื่อนๆติดตาม รับชมกันได้เลยนะครับ ครับ เพื่อนๆครับสำหรับงานการมุงกระเบื้องนั้นนะครับ เมื่อได้มุงหลังคามาทั้งแผงแล้วนะครับก็จะ มาทิ้งไว้ตรง รางน้ำก็จะตัดเศษให้เหลื่อมล้ำจากท้องรางนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆครับ ครับขั้นตอนต่อไปนี้นะครับก็จะ ได้ตัดกระเบื้อง ส่วนที่ ตัดเหลื่อมล้ำออกจาก รางน้ำนะครับเพื่อที่จะให้เป็นเส้นตรงแล้วก็จะมาพบกับกระเบื้องอีกกว้างหนึ่งนะครับซึ่งได้จัดเตรียมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขั้นตอนการปฏิบัตินั้น จะต้อง ตัดเศษกระเบื้องที่เหลื่อมล้ำออกมานะครับ เพื่อที่จะ ให้เป็นเส้นตรงตามท้องรางซึ่งจะมีลักษณะการพับของรางเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ ปักเตาทำการวัดตีเส้นไปเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะ ได้เส้นที่แน่นอนและมั่นคงนะครับ ครับแต่สำหรับวันนี้ผมก็จะไม่ทำการ ตีเส้นปักเตานะครับก็จะดูเอาจากเส้นตรงของ ริมริมรางน้ำเป็นหลักเลยนะครับ ครับเมื่อรู้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะ ตัดเศษกระเบื้องแผ่นแรกนะครับตรงบริเวณชายคาตัวนี้ให้เพื่อนๆรับชม เลยนะครับ ครับ เพื่อนๆครับสำหรับวิธีการตัดเศษกระเบื้องนั้นนะครับที่เราจะเอามาบรรจบกันตรงรางน้ำนี่นะครับก็จะเน้นไป ให้รองรางน้ำมาเจอกับรองรางน้ำนะครับส่วนรองภูสันก็จะให้เจอกับภูสันนะครับเพื่อที่จะได้รางน้ำที่สวยงามนะครับเพื่อนๆครับครับถ้าเราตัด รางน้ำไปเจอกับรอนสันก็จะมี ช่อง โหว่นะครับและมองแล้วก็จะไม่สวยงาม นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งน้ำก็จะวิ่งเข้าไปกระชอนข้างในได้นะครับครับแต่ถ้าเมื่อเราตัด ระหว่างรางรอนรางน้ำให้เจอกับรอนรางน้ำเมื่อน้ำมาเจอกันทั้งซ้ายและขวานะครับน้ำก็จะมากระทบกันก็ทำให้น้ำ ตกลงไปในร่องรางในแนวดิ่งนะครับก็จะ มีการกระเซ็นของน้ำลดน้อยลงนะครับก็ลดปัญหาในการน้ำเอ่อรางนะครับเพื่อนๆครับครับเมื่อรู้ลักษณะเช่นนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะ นำกระเบื้อง มาเทียบเคียงวัดนะครับเพื่อนๆครับครับ ก็จะวางไว้บนหลังแปแบบนี้นะครับ ให้ตะขอติดหลังแปทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ให้ขยับเข้ามานะครับเพื่อนๆครับ โดยที่ตะขอกระเบื้องทั้งสองด้าน ติด อยู่กับแปเหล็ก สม่ำเสมอเท่ากันนะครับเพื่อนๆครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะมองเห็นตำแหน่งนี้นะครับอ่าอ่าอ่าผมจะขยับให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อนๆครับอ่าเมื่อเราประชิดเข้ามานะครับก็จะ มองเห็นจุดที่กระเบื้องทั้งซ้ายและขวานะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็จะมาอ่าประชิดกันตรงมุมนี้พอดีนะครับก็ให้ขีดทำการขีดเอาไว้นะครับอ่าเป็นเครื่องหมายนะครับต่อไปก็จะ ทำการตัดตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ขนานกับริมเหล็กรางที่พับเอาไว้นะครับก็โดยประมาณก่อนนะครับเพื่อนครับ ก็จะขีด เส้นโดยประมาณนะครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ก็ เอาแผ่นนี้ออกไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ลูกหมู ทำการตัด ในตำแหน่งที่เราได้ขีดมาร์กไว้นะครับครับเพื่อนๆครับ สำหรับลูกหมูนั้นนะครับ ส่วนที่เราจะมาตัดกระเบื้อง ในท้องรางนะครับก็จะไม่มีบังเกอร์สำหรับ บางใบเพื่อที่จะป้องกันนะครับในการใช้งานของลูกหมูเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้คอมเมนต์กันมานะครับว่าให้นายช่างบอก วิธีการใช้ลูกหมูหรือเครื่องตัดนะครับครับเครื่องตัดนั้นนะครับก่อนที่จะมาทำการตัดกระเบื้องตรงตำแหน่งของหลังคาในตำแหน่งที่ลักษณะการนั่ง ที่ไม่สะดวกนะครับก็จะต้อง ใช้ลูกหมูเป็นมาก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นมาตัดหลังคาได้ไม่ฉะนั้นจะเกิดอันตรายนะครับครับสำหรับใบตัดนี้นะครับ ก็จะไม่แตกนะครับเพื่อนๆครับ ก็เปอร์เซ็นต์แตกน้อยที่สุดนะครับไม่ค่อยมีอุบัติเหตุเกิดจากใบเหล็ก ที่เราทำการตัดกระเบื้องแตกนะครับไม่เคยได้ข่าวนะครับเพื่อนๆครับครับส่วนที่เราให้เราระวังก็คือ มือของเราทั้งสองข้างนะครับเมื่อเราทำการตัดลงไปก็อย่าให้เข้ามาใกล้กับตัวลูกหมูนะครับก็ ใบก็จะทำการ ทำให้เราเกิดบาดแผลได้นะครับ ครับเมื่อรู้ลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการตัดให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ ครับก่อนจะทำการรับ รับชมในการตัดก็ต้องป้องกันฝุ่นละอองก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็ใช้ผ้าปิดจมูกเอาไว้นะครับ ครับ เพื่อนๆครับเมื่อได้ตัดรางโดยคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็ค่อยๆทยอยตัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนกระเบื้องที่เลยรางออกมานะครับครับขั้นตอนต่อไปก็ ใช้กระเบื้องนะครับ ส่วนที่ได้ทดลองเอาไว้เมื่อตะกี้นะครับ ก็ขยับเข้ามาเช่นเคยนะครับตัวนี้ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับระหว่างตัวนี้นะครับเป็น เป็นราง ร่องน้ำตัวนี้นะครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับเมื่อได้ลักษณะนี้เราก็ดูระยะให้ใกล้เคียงกันก็จะจะทำการตัดบริเวณนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับก็ผมก็จะทำการตัดบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อที่จะ ให้ ร่องน้ำมาเจอกันนะครับส่วนแผ่นแผ่นตัวล่างนี้นะครับเพื่อนๆครับก็จะให้ติดกันเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ครับเมื่อได้เส้นตามต้องการก็ ใช้ลูกหมูตัด ไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ครับ เอามาประชิดดูนะครับเพื่อนๆครับ ครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับขยับเข้ามานะครับ ครับก็จะมองเห็นตำแหน่งนะครับเพื่อนๆครับ ครับ เพื่อนๆครับ เมื่อได้ตัด แผลนะครับซึ่งจะตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตัวแผ่นตัวล่างก็จะ ประชิดติดกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับครับตัวต่อไปก็จะเอาเศษเข้ามาติดตัวต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับเศษกระเบื้องนั้นนะครับเพื่อนๆครับก็เราได้ตัดมาจากสันจะเข้นะครับก็เอามาเก็บเอาไว้นะครับซึ่งจะมีลักษณะเศษเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนครับครับเมื่อเศษ ที่จะเอามาใช้กับรางน้ำได้ก็ให้กองไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นการประหยัดกระเบื้องนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเก็บเศษเหล่านี้มาเพื่อทำการ ติดตรงบริเวณรางน้ำเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อได้เศษที่ เหลือจากสันจะเข้นะครับก็เอามาทดสอบตรงตรงรางน้ำตัวนี้นะครับก็หาเลือกที่ใกล้ๆเคียงนะครับเพื่อนครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ก็จะทำการตัดเพื่อที่จะให้เข้ามาประชิดกับอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านบนต่อไปก็จะให้มีร่องห่างประมาณ สองเซนนะครับเพื่อนครับส่วนตัวล่างนี้เราจะ ใส่ให้ติดกันนะครับเพื่อที่จะมองแล้วดูสวยงามจากด้านนอกนะครับ ครับเมื่อได้รู้ลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปก็ทำการตัดเลยนะครับเพื่อนครับ เมื่อเอาเศษมาทดสอบแล้วนะครับ ก็ดูแล้วมีระยะที่ประชิดกันดีนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการตัดเพื่อที่จะให้น้ำลงร่องนะครับตัวนี้นะครับครับครับขั้นตอนต่อไปก็จะผ่าหัวตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะผูกลวดนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนครับสำหรับลวดนั้นนะครับ ก็จะใช้เบอร์แปดสิบนะครับเพื่อนครับตัวนี้นะครับ ก็เอามาผูกกับเศษที่ตัดได้แล้วนะครับ ก็มาลงประกบกันแบบนี้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็ใช้ลวดมัดผูกไปเลยนะครับตัวนี้ ครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้ครีมบิดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ตัวนี้ถ้าแน่นเกินไปเดี๋ยวก็กระเบื้องก็จะแตกนะครับ ก็แค่พออยู่นะครับ ส่วนหางลวดก็เก็บเอาไว้นะครับ จะได้ไม่ ติดกับแผ่นต่อไปนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเรียบร้อย ก็ยึดด้วยสกรูนะครับตัวนี้ ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เพื่อนๆครับ ครับหลังจากนี้ก็ ตรงร่องน้ำก็ผ่าให้เป็นร่องน้ำนะครับ ก็ห่างประมาณ สองเซนนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับ ออกไป ทางซ้ายมือได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เอาลิขสิทธิ์เรียงไปเรื่อยๆนะครับแถวแถวแรกนะครับ ครับ เพื่อนๆครับเมื่อได้มุงกระเบื้องแถวแรกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมุงแถวที่สองนะครับตั้งแผ่นเต็มไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่เข้ามาตรงท้องราง เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆครับ ครับ เพื่อนๆครับ เมื่อได้เก็บเศษนะครับมาประชิดกันแบบนี้แล้วเป็นแถวที่สองนะครับก็ทำการผูกลวดตรงตะเข็บแบบนี้นะครับเพื่อนครับแล้วก็ทำการยึดสกรูไปตามลำดับนะครับครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้ว กระเบื้องก็ลงรอนกันดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนี้นะครับก็ ทำการตัดร่องรางเพื่อที่จะให้กว้างกว่านี้อีกหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำไหลลงรางได้สะดวกนะครับเพื่อนครับครับขั้นตอนนี้ก็จะใช้ลูกหมูตัด ส่วนที่เป็นร่องรางนะครับเพื่อแต่งให้สวยงามนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อได้ตกแต่งลักษณะ ท้องรางของรางน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ห่างกันนะครับก็ประมาณหนึ่งเซนหรือเซนครึ่งนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อที่จะน้ำได้ไหลลงตามร่องของรางได้อย่างสะดวกนะครับเพื่อนๆครับครับเมื่อลักษณะการผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ ทำการมุงกระเบื้องแถวที่สามนะครับเพื่อนครับเมื่อเรียงแถวที่สามได้ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ใส่ตรงรางน้ำเช่นเดิมนะครับเพื่อนครับ ครับการใส่ในรางน้ำก็ให้ทำการวัดโดยคร่าวๆแบบนี้นะครับแล้ว แล้วก็ทำการตัดออกนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับเมื่อตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาสไลด์ดูตามร่องกระเบื้องแบบนี้นะครับครับก็จะได้มองเห็นว่ากระเบื้อง ยังไม่เสมอกันนะครับก็ให้ทำการตัดครั้งที่สองนะครับเพื่อที่จะตกแต่งให้เข้ามาประชิดกันอีกนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนครับเมื่อตัดครั้งที่สองนะครับก็สไลด์ลงไปตามร่องกระเบื้องนะครับส่วนตะขอทั้งสองข้างนะครับก็ยังติดอยู่กับแปที่เท่ากันนะครับก็จะได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับขั้นตอนต่อไปเมื่อทำการยึดสกรูเรียบร้อยก็จะแต่งร่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ครับเมื่อเราทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนนี้ก็ ตกแต่งร่องไปได้นะครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับ ครับ เพื่อนๆครับ เมื่อได้ตกแต่งในที่เรียบร้อยก็จะมีลักษณะร่องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับลอนที่รับน้ำก็จะ รับน้ำมาเจอกันนะครับก็จะมีลักษณะเป็นดังที่เพื่อนได้รับชมนะครับครับก็จะ ทำการมุงกระเบื้องลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนตลอดถึงด้านบนนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับสำหรับวิธีการตัดเศษกระเบื้องเข้ามาตรงรางน้ำนั้น ผม watcharin diy ก็ได้ทำการสาธิต ปฏิบัติให้เพื่อนๆรับชมพอเป็นสังเขปแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ครับผม watcharin diy ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ